น้องเป็นอะไรคะ
ตอดตอดค่ะ
ตอดนานยังคะ
เพิ่งตอดค่ะ
อ่ะสรุปแล้วผึ้งหรือต่อตอดคะ
ตอดตอดค่ะ หัวก็ตอดเมื่อกี้เลยค่ะ โอ้ยเห็นยาหมองก็คิดพัวตอนน้อยๆ ยุงกัดยามใดนะ อีพ่ออีแม่เอามาทาให้ตลอดเลยเอ้ย กินนี่หอมติดหูดังเลยพี่
แมนยาหม่องตาเสือสีขาวสูตร เอช อาร์ เยียวยาทุกความปวด กลิ่นดีหอมยูคาลิปตัสที่คุ้นเคย หอมหอมเวียนหัวอยู่นี่เศร้าเลยดิ
จริงพี่ ยาหมองเสียเฮียนใดก็ต้องมีพี่
จริงๆ มันไม่ใช่แค่ยาหม่องนะ แต่มันคือความรักความห่วงใย มีติดตัวไว้อุ่นใจเด้อ พ่อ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 เป็นอะไร
พ่อเป็นวิน พ่อเป็นวิน
หนูรู้ว่าพ่อเป็นวิน แต่ตอนนี้เป็นอะไร
เป็นวินหัวนะ
อ๋อ นี่พ่อยาหม่องตาเสือสีขาวสูตร เอช อาร์
หอมสดชื่น กินหอมจังซี่ ดมแล้วคิดฮอดบ้านเฮาเนาะ
ใครแน่ไหมพ่อ
ใครแน่ล่ะอีหลาขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
หอมกลิ่นเสือจบเรื่องวินเฮด
โอ้ยวินหัวโอ้ยยุงกัด
โอ้ยโอ้ยวินหัวปวดหัว
โอ้นี่มันฮีโร่ชัด ๆ ตัวนี่
หาซื้อง่ายๆได้ที่ร้านขายยาทั่วไป และร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณ